เอาละครับเราก็มาทดสอบกับเกม จี ที วี FiveM กับ CPU รุ่นใหม่ล่าสุด ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอฟ นะครับ จับคู่กับการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกหกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที มาลองเล่นกันดูครับผมว่าจะลื่นไหลแค่ไหน Setting ครับ ปรับสุดเลย Full เอช ดี นี่ครับ เอ็ม เอส เอ เอ เอ็กซ์ สอง นะครับ Very High นี่ครับ ตามนี้เลยเล่นลื่นหัวแตกครับ frame rate เป็นร้อย ตรงนี้อยู่แถวๆที่เขาฟาร์มกันด้วยนะครับนี่ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เฟรมลื่นๆ ทำสตรง story ได้หมดนะครับ ทำงานดงงานดำได้หมด ชุบอืม เฮ้ยกางเกงช้างน่ารักจัง นี่ครับ น่ารักอ่ะคนเนี้ย เออแต่งตัวดูดี มี มีแฟนหรือยังจ๊ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังช่าง perfect ซะจริงๆเฮ้ยนี่มันรีวิวอะไรวะเนี่ย นี่ครับเล่นลื่นเลยเอ้ยแล้วก็ ผมมีอะไรมาบอกนะครับก็คือ FiveM อ่ะเนี่ยผม test มาประมาณ สองสาม รอบนะ ผมรู้สึกว่า frame rate มันแกว่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองลองดูเป็นแนวทางก็ได้นะ วิธีแก้ครับ frame rate แกว่งแล้วก็การ์ดจอทำงาน ทำงานยังไงอ่ะมันมัน มันทำงานแบบเดี๋ยว เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว clock speed มันขึ้นเดี๋ยว clock speed มันมันก็ลงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับอะไรแต่ผมเพิ่งเจอใน FiveM นี่แหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เผื่อใครแบบ frame rate drop นะครับ frame rate กระชากลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า frame rate มัน กระชากเป็นยังไง เอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยทำเดี๋ยวผมขออ่านหน้าจอก่อนนะอ่ะเนี่ยอันนี้คือข้อดีนะเรามี ซี พี ยู เฮ้ยมีคนขายปะวะ กำลังจะตายอยู่พอดีเลย มันเท่าไหร่วะลืมแล้วอะ มีคนขายปะวะ จะชูนิ้วยังไงว่าจะเอาสามอันเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตายก่อนนะผมไม่ได้เสียบไมค์อะเนี่ยครับเล่นเกมไปด้วยอัดจอไปด้วยนะครับตอนนี้ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะลองอัดหน้าจอให้ดูนะครับอ่ะ กดสลับอัดหน้าจอเลย โอ บี เอส โอ บี เอส อยู่ไหน ปึ๊บอ่ะ กด Start Record นะครับ ดูว่า ซี พี ยู จะดีดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ไปครับวิ่งดู นี่ครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีด สามสิบถึงสี่สิบ ตอนนี้ดีดมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ การเล่นเกมโดยรวมนะลื่นไหลเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย แล้วก็การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย นะครับ มันมันบางทีมันหน่วงมันกระตุกนะอันนั้นตอนแรกอ่ะผมยังไม่รู้ว่ามันแก้ยังไง แต่พอทีเนี้ยรู้แล้วนะครับรู้แล้ว ลื่นเลยครับไม่กระชากเลยเอออ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๊อกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวป๊อกจะไปดูผลลัพธ์คลิปที่เราอัดหน้าจอกันครับเดี๋ยวเราจะมาลองปรับให้ดูนะครับวิธีปรับยังไงให้ เอฟ พี เอส เฟรมกระชาก FiveM เฟรมกระชากนะครับมา อันนี้ผมต่อสองจอด้วยนะทุกคนนี่ครับต่อสองจอให้ดูเลย ปึ๊บ อ่ะ stop ดูคลิปที่เราอัดเมื่อกี้ นี่ครับคลิปที่เราอัดไว้เมื่อกี้นี้เห็นไหม ลื่นไหลครับผม นี่ เป็นไง สบายครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาบอกสูตร เล่น FiveM ยังไงให้เฟรมกระชากมีที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมมาตรงนี้แล้วกันอันนี้ อันเนี้ยยืนอ่ะเนี่ยเอาง่ายๆเลยผมผมมองออกไปอ่ะปกติอ่ะถ้ามองออกไปข้างนอกแล้วมันไม่ได้แบบมีอะไรเคลื่อนไหวอ่ะ frame rate มันจะนิ่งนะเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเฟรมนะผมว่าน่าอยู่ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบมันจะไม่ drop ไปต่ำกว่านี้นะครับถ้ามันไม่ได้แบบมีมีสิ่งก่อสร้างอะไรข้างหลังแล้วมีรถเยอะๆนะครับร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบอ่ะทีเนี้ย setting กราฟิกผมปิด เอ็ม เอส ไอ เอ ปุ๊บแล้วเฟรมมัน run เต็มที่อ่ะ ดูนะ มันจะวิ่งประมาณสักร้อยแปดสิบแต่ดูดูเฟรมมันกระชากแล้วแล้วดูการทำงานการ์ดจอเห็นไหมครับ วิ่งแบบจากปกติมันวิ่งแช่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมแต่เนี่ยคือ สองพันเจ็ด สองพันสาม สองพันสอง นะครับเห็นไหม แล้วมันจะมีบางช่วงที่ frame rate มัน drop เห็นไหมเนี่ยเหลือเหลือร้อยสี่สิบเหลือร้อยห้าสิบเห็นปะเนี่ยครับอ่ะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับไปเปิด เอ็ม เอส ไอ เอ ไว้ แล้วอาการที่ว่ามาจะไม่เจอเลยอันนี้ผมผมก็งงเหมือนกันว่าเป็นกับอะไร นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกับอะไรเหมือนกันเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบกันแล้วกันเดี๋ยวป๊อกจะมาอัปเดตเรื่อยๆแต่อันนี้วิธีแก้เบื้องต้น ช่วยได้เลยนะครับแต่ การ์ดจอต้องแรงจริงนะครับผมก็เลยแนะนำเปิดสัก เอ็กซ์ สอง ก็พอนะครับเนี่ยครับนิ่งเลยเห็นไหม สองพันเจ็ดร้อย แช่แล้วก็ เอ ฟ พี เอส drop ไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรมดูครับเห็นไหมเอ้ยเมื่อกี้เห็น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 หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแต่แต่มันจะไม่มันมันจะ drop ไม่บ่อยเท่าเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นปะอ่า เห็นไหมครับ มันจะเฟรมไม่ค่อยกระชากแล้วก็ clock speed การ์ดจอจะค่อนข้างเสถียรเลยเห็นไหมนิ่ง สองพันเจ็ดร้อย แช่ นะครับ หรือบางคนอาจจะไปเปิด VSync ด้วยก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือลื่นลื่นลื่นขึ้นเยอะเลยนะครับแต่การ์ดจอต้องแรง อาจจะลองเปิด VSync ดูซิว่ามันจะช่วยได้ไหม VSync อ่ะ VSync ล็อกไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไปยืนที่เดิมก่อน อ่ะเปิด VSync ช่วยไหม อืมอ่ะช่วยอยู่นะช่วยอยู่ช่วยอยู่ ครับเฟรมไม่ค่อยกระชากก็อยู่สักประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อ่ะมายืนตำแหน่งเดิมดูนี่ครับ อืมโอเคครับช่วยได้ครับถ้าใครสเปคไม่แรงก็เปิด VSync ก็ได้นะครับเปิด VSync ล็อกไว้ เฟรมไม่กระชากละใช่ปะอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมจัดสเปคคอมแอดป๊อกก็ทักมาเลยนะรู้สึกว่าตัวละครผมเริ่มจะตุยแล้วนะครับ จะตุยแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันครับ